เวลาอะไรฮะเราสามารถแปลงร่างเป็น มาตซอ อยากรู้จริงๆแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามารีวิวเรื่องออนของเบนเทนอีกแล้วเราวันนี้ภาค42นะฮะมันมี add-on หนึ่งที่ผมไปเจอมาผมนะถ้าเกิดเราจะได้อยากการจะนี้ก็ ให้ท่านไปที่สามารถคำสั่งผมนะไปที่สามารถคำสั่งอันนี้ครับผมนะให้ท่านผู้ชมนั้น ขีดแล้วผมนะแล้วก็ขีดแล้วก็ แบบนี้เขียนตามผมเลยฮะ มันจะได้นาฬิกาเบนเทนมานั่นเองครับผมนะ นี่ผมเอาวันนี้เลยฮะ โอมทิศเขาจะเอาโอมทิศอันที่สองฮะเป็นนาฬิกาของเบนเทนนั่นเองครับผมนะนี่จะได้มาเป็นนาฬิกาเบนเทนเราจบไปทุบมา
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
จะมีเอเลี่ยนโผล่มาให้เราเลือกสัก10ตัวฮะแต่ว่ามันไม่เยอะเท่าไหร่นะ มีหลายตัวฮะ เช่นเราจะแปลงหน้าเป็นตัว นี่ผมนะผมจะเป็นตัวเป็น นี่โพอาร์ม มันจะเป็นนับเป็นโพอาร์มให้เราแทนฮะเห็นไหม มันไม่มีพาสไม่มีมือโผล่มานั่นเองครับผมนะเขาก็ไม่เห็นมือไงไม่เห็นมือเข้าใจไหมมันคนละแมปที่ผมเล่นไปนะฮะ เป็นนาฬิกาเป็นเทนนั่นเองครับผมนะโอ้โหสุดยอดไปเลยเพื่อนแล้วมันเป็นได้เหรอเนี่ยพระเจ้าจอร์จ โกงแมปคนอื่นมา นี่สามารถเป็นลายตัวที่มันกินจุกได้เลยนะ นี่ มีหลายตัวที่เรายังไม่ดูฮะ แล้วถ้าเอานาฬิกาแบบไหนจะมีตัวเลขให้เรานะฮะถ้าเกิดเราอยากได้นาฬิกาของเบนเทนตัวปลอมก็คืออาบิโดนั่นเองครับผมนะอาบิโดนี่เป็นตัวร้ายระดับในเรื่องของเบนเทนนะครับเป็นตัวปลอมนั่นเองครับผมนะ เราจะเป็นร่างเป็น อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ย เป็นวิสวาสผมนะ เป็นในตัวเนี้ยเห็นไหมมันคือตัว add-on ของเบนเทนนั่นเองครับผมนะ เราใช้ต่อเนื่องแบบไม่มีการหมดเวลานั่นเองเราใช้ตลอดเวลาอะไรฮะ เราสามารถแปลงร่างเป็น มาตซอ อยากรู้จริงๆถ้าเกิด มาตซอนี่ตี ตีทีเดียวตายเลยผมนะบอกเลยว่ามัวซอเนี่ย แต่ฆ่าคนนี้เยอะปวดไงมันแบบตะโกงนิดนึงนะฮะ หนึ่งแป๊บหนึ่ง ครับ เราจะรีวิวนาฬิกาก่อนนะฮะนาฬิกาเป็นแบบรูปบ้านเหมือนนาฬิกาของเมนเทนของการ์ตูนเรื่องหนึ่งชื่อว่า เบนเทนอะไรวะที่ผมจำไม่ได้ฮะ ถึงไปได้ฮะตัวละครที่มันเปลี่ยนไปอะในเส้นเปลี่ยนไปดิ ปัจจุบันนี้หน้าเปลี่ยนไปไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมโอ้ เปลี่ยนหน้าตาทำเพื่อ อันนี้คือตัวขุดดินนี่เองครับผมในตัวขุดดินนี่แหละเห็นไหม ขุดหินได้ด้วย วันนี้นะผมไม่โกหกนะ ไม่ใช่ มันเป็นแบบนี้จริงๆเห็นไหมไม่โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่ถ้าเกิดเราจะไปขึ้นรับหมดใช่ไหม
ชื่อแม่มา
นี่
ลองเพลงใส่ไหมอะ
โอ้อามนี่ตะโดดสูงนี่เราไม่ต้องกลัวว่าไอ้เราขุดหลุมมันเป็น ปรับเขาให้ถ้าเราเลิกตัดโตก็คือกดนั่งกระเป๋าไม่แน่ใจ ปึ๊บ ตี ข้าคือพระเจ้าข้าจะลงโทษหมู่บ้านนี้ใครทำผิดประหารชีวิตจงโดนป้ามเขาให้ ป้ามเขาให้ ใครใช้ให้แล้วก็เรียมเอาถึงว่าผิดทหาร ตัวซอมบี้อ่ะมันกลัวแก็บแสงแดดเฉยๆ ฉันจะประหารชีวิตไอ้รถก็เด้มภาพเขาให้ไม่โดน แต่ต้องลงประหารชีวิต ตูมตายซะ ประหารชีวิตซะ เทพเจ้าถอนเนี่ย อันตัวต่อไปก็คือเจ้า มิเซลนั่นเองเจ้ามิเซลนั่นเองครับผมนะ มิเซล มิเซล นี่แปลหน้าให้ได้ ตายเนาะเนี่ย นี่ถ้าเกิดเราจะลดรูปเป็นร่างนะคือตัวไอ้ตรงคนโทนี้ ลองตีตายนะฮะ ตีตาย หนึ่ง โอเคสวัสดีบ๊ายบาย